เจ้านำโชค
เจ้านำโชคครับโอ้ยบอกซื้อหาอยากอีหลีครับงวดตัวไหนแบบเนี้ยผมมีงวดอยู่ตอนนี้นะงวดผมมีอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
จักโต โอ
กล้วยด้อนอีกยี่สิบเจ็ดตัวครับ
ควายยี่สิบเจ็ดตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผมหรือ เอฟ ซี ลุงโทนี่นะครับผ่านไปเพชรบูรณ์อยู่ที่อำเภอ
อำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
อ่า
จังหวัดเพชรบูรณ์ทางขึ้นเขาคอครับจากทางขึ้นเขาคอลงมาฟาร์มประมาณสามโลครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติ
อ่า
ผู้ใดสิมานี่นะครับทุ่งนาจานี่มือปราบนั่นอีหยังนั่นดำๆนั่น
อ่า หงตัวหงหง
หงกับมี่บานนี่
หงดำหงดำ
โอ
คัน้
ย
คันหงแดงอยู่เมืองลิเวอร์พูล
นี่ผู้ที่ต้มหงครับลาบงัวขัวไก่ครับ
เออ
นะฮะ
มานั่งพักผ่อนกัน
โอ้ สุดยอดแล้วครับบานที่นี่มองนี่
อ่า ลุงโทนี่นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวนั่งคุยกับลุงโทนี่มาที่นี่จะเข้าสู่สาระหน่อยนะครับ
ครับผม
ลุงโทนี่ก็คือที่ผมติดตามจริงๆแล้วผมกับลุงโทนี่เนี่ยรู้จักกันมานานนะครับผ่านทางโลกโซเชียลนะครับก็ติดตามกันจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ด้วย
ครับผม
character สร้างรอยยิ้ม
ครับผม
เสียงหัวเราะ character เป็นแนวนี้ครับแต่จริงๆพื้นฐานของตัวตนของเขานะครับเป็นคนที่รู้จักสู้ชีวิตเป็นคนเก่งเลยแหละครับทำเกษตรทำฟาร์มขนาดใหญ่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนในการทำมาหากินในการสู้ชีวิตนะครับถือว่าสุดยอดเลยอะครับผมก็ดูวิธีการทำรูปแบบฟาร์มของของพี่โทนี่มาโดยตลอดส่วน character ความม่วนความฮาก็เหมือนกันผมผมก็มี character ในความม่วน
ครับผมมันเป็นงานนะครับต้องต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเกี่ยวกาดการด่าผู้ใดที่เป็นบ้าด่าได้เหมือนมือเหมือนเป็นอาถามเนี่ย
อ่า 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 อ่าอ่า
นะฮะ โดยปกติแล้วเราก็อยู่มอแม่แม่คือข้าเจ้านี่แหละครับ
อ่า
นะ
คือถ้าใครติดตามพี่โทนี่นะฮะไปติดตามคลิปเก่าๆที่เขาตัดมาจากการแพร่ภาพสดนะครับ character นี้บอกเลยเลยครับผู้ใดบ่ยิ้มผู้ใดบ่หัวเราะนี่ครับไปหาหมอเมื่อคืนผมนอนบ่หลับไปนั่งดูคลิป
ครับ
<laughs> จ้างเอาคำบอกว่าเลยใส่พวกตามเนาะ
แจ็คมันออกมาอะไรทั้งเทียลุงลุง
อ่า
ยุงบ้านลุงบินหรือเดิน โอ้ยยุงบ้านพองยางหมอว่าสันบอกว่า ยุงมันกับบินตัวว่าสันหาแต่แนวมาถามโอ้ย
เออพวก เอฟ ซี ลุงกับสายฮานะฮะ
เอฟ ซี ลุงโทนี่นะครับ
อ่า
น่าจะคล้ายๆกับพี่จอนนี่ครับ เอฟ ซีพวกนี้คือ
อ่า สายมวนนั่นแหละ
มวนอย่างเดียวสนุกสนานแต่ที่สำคัญพวกนี้สาย
สายมวนไม่มีอะไรอ่าอ่า
ครับเออแต่ว่าของไอ้จอนนี่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะล่ะครับเพิ่นรับราชการเพิ่นอาจจะแบบแห้งคือผมบ่ได้
ที่เราถ่าย ที่ อ่า อ่า
นะครับด้วยหน้าที่การงานแต่ใจเพิ่นก็อยากแห้งอยู่แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานครับ
คือบอกได้เลยครับว่าถ้าคนไม่รู้จักผมทั้งสองนะฮะจะมองว่าพวกผมนี่ไม่สุภาพหรือจังไรหรืออะไรมันคืองานอย่างที่บอกมันเป็นงาน
ครับ มันเป็นงานครับมันเป็นงานกับมวลเบ้านอกหัวมวลล่ะครับ
คือ อยากอยากจะให้รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับประชาชนที่ติดตามพวกเรา
ครับ ครับ
คันอยากต้องการสาระผมแนะนำไปห้องสมุดประชาชน
แมนครับถูกต้องครับ
อ้าว หลายสาระหลายวสันกะอยู่ตลาดโลละสองร้อย
โลละสองร้อย
นะครับสาระ
เออ เออนะถ้าอยากมักมวนกันนี่แหละครับเพจพี่จอนนี่
วางหัว เพจลุงโทนี่นะครับ
อ่ากับเพจผมนะฮะลุงโทนี่นาฮี
อ่า
Channel นะครับช่องนาฮี
อ่า
Channel นะครับแต่เขามาเบิงเอา
นะฮะ ล่าสุดก็เห็นไปหาผู้นั้นผู้นี้นะครับ
ไปหาลุงลงครับไปขั้วลุงลงครับไปก็บักแจก
อ่าหาลุงลงเออ ไปบอกแจ็คบอกแจ็ค
บักแจกบักคานะครับโอ้ย
มึงอยู่ไหนวะแจ็คมึงเห็นคลิปนี้ถ้ามึงได้ดูแล้วคิดถึงนะเว้ย
แต่ว่าโอ้เบิงแล้วครับกว้างขวางจักทีหลายไปไหนครับมองนี่จักไร
ที่ หกสิบไร่ครับหกสิบไร่
หกสิบไรเอ
แม น
อ
ตอนนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
แวะกินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำถ่ายรูปเช็คอิน
อืม ทางนี่ไปใส่ครับ
ไปโขงเจียมไปศรีเมืองใหม่ไปแม่น้ำสอง้สีไปผาแต้มสามพันโบก
โอ โอ้ไปทางนี้คือเป็นทางผ่านบอกซื้อครับมองนี้นะครับเป็นทางผ่านผู้ใดมากก็สิได้มาแวะนะครับ
อ่าก็คือที่ท่องเที่ยว อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละเป็นย่านย่านท่องเที่ยวอำเภอพิบูลอำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรนะครับเช่นกันกับแถวเพชรบูรณ์ก็มีเขาค้อนะลมลมสะอ่า
เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ อ่า อ่าครับเขาค้อลมสะอาโลอ่าน้ำหนาว
อ่า น้ำหนาว
อ่าภูทับเบิกประมาณนี้ครับของผมกับแมนครับไปเส้นเดียวกันทางผ่าน
ภูทับเบิกอ่า อ่า มีโอกาสนะครับผ่านไปที่เพชรบูรณ์แวะไปเที่ยวหานะครับลุงโทนี่ผู้
ครับผม ผู้ใดมาทางนี้กับแวะมาหาไอ้จอนนี่ครับ
ชายผู้มีแต่รอยยิ้มนะครับอ่า
ที่ได้นั่งคุยกับไอ้จอนนี่จะเข้าเดี๋ยวให้ให้ทีมงานไปถ่ายอินเสิร์ตก่อนแป๊บนึงนะครับ
อ่าเดี๋ยวอินเสิร์ต
อ่าเดี๋ยวเขามาพอกันอีกเทียนึงครับ
อ่าสุดยอดเลยครับ
ไปเบิ่งเรียบร้อยแล้วไอ้โอ้งามแฮง
แน่นอนขอบคุณหลายๆอ่า
งามหลายงามล่างงามหลายไอ้เบิ่งแต่ละหม่องเพิ่นจัดร้านเป็นตะมะนังไหมครับทั้งสั้นเดี๋ยวไอ้สิไปเฮ็ดธุระไอ้กับเฮ็ดซะก่อน
เออได้ขออนุญาตตามสบายเลยน้องหลายได้ไอ้ไปเบียร์ข้าวหนึ่งได้ยังไปตัดกุ๊กไผ่ไอ้ก่อน
อ่ะ ไอ้บอกผมมาได้ว่าตามสบาย
ตามสบายเลยทงหน้าไอ้ไอ้ยินดีเต็มที่หากินได้เลยตามสบาย
โอเคครับ โอเค โอเคครับไอ้อ่ะขอบคุณไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาข้าวหาน้ำกินก่อนครับผมไอ้ครับ
อ่า อ่า โอเคตามสบายเดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดเบียร์ต่อกันโอเคน้องหละ
ครับผม
สวัสดีครับพี่โทนี่สวัสดี
ครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป งัวตัวนี้ครับไอ้จอนนี่หวงหนักหวงหนาครับงัวแขะเล่าหลักแสนเลยครับไปสิพาไปเบิ้ง ลุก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 มา ลุกลุกลาลุกลุก อุ้ยอ้วนแห้งเบิ้งเบิ้งอันนี้ไหมเป็นตะย่างแสบครับพี่น้อง มาไปไปไปกินหญ้าไปลูกไปมากินหญ้าเร็วลุกมา มา มามา